สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพาทุกคนนะคะ มาพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำกระทงกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ วัสดุอุปกรณ์เราต้องมีอะไรบ้างนั่นเหรอคะ ก็จะมีเป็นกรวยนะคะ กรวยไอศครีมแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็ใครชอบสีไหนก็เอาสีนั้นนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ใครอยากทำอันเล็กอันใหญ่ก็กระเตรียมเอานะคะ ทุกคน ต่อไปก็จะมีดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ก็จะใช้เป็นดอกบัวนะคะ หรือเรามีดอกไม้อะไรก็ใช้แบบนั้นก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบดอกดาวเรืองนะคะ ก็จะมีเป็นพวงมาลัยนะคะ ที่ร้อยไว้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เอามาไว้ใส่ด้านบนนะคะ ก็จะมีเป็นไม้จิ้มฟันนะคะ ทุกคน แล้วก็กาวนะคะ ทุกคน มีเพียงเท่านี้เท่านั้นเองนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะมาทำฐานของกระทงก่อนนะคะ โดยการใช้กาวแปะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ไปค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ทา กาวนะคะ ตรงด้านข้างนะคะ ทากาวลงไปได้เลยนะคะ ชึบชึบ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอากรวยอีกอันนึงนะคะ ด้านข้างนะคะ มาแปะกันนะคะ ทุกคน ประมาณนี้ นะคะ แล้วเราก็บีบนะคะ บีบข้างในหน่อยนะคะ เพื่อจะให้เขาติดกันสักครู่นะคะ บีบสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็พอแล้วนะคะ เท่านี้เองนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบรอบเลยนะคะ ให้เป็นแบบวงกลมนะคะ เท่านี้เองเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้าย แล้วก็จะใส่กาวสองด้านแบบนี้นะคะ ทุกคน เพื่อที่จะได้ให้ติดง่ายๆนะคะ ใส่เข้าไปเลย สุดท้ายแล้วนะคะ จัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะ เท่านี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอีกชั้นหนึ่งด้านบนกันนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะเอากรวยสีต่างกันนะคะ หรือใครชอบเป็นสีเดียวกันก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็น2ชั้นเนาะ ก็จะประมาณนี้ เราก็จะใส่กาวด้านล่างแล้วก็ด้านข้างนะคะ เพื่อที่จะได้แปะด้านล่างตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านข้างด้วยนะคะ ทำกันเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ ด้านล่างด้านล่าง <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็ใส่ให้เป็นระดับเดียวกันนะคะ ให้เป็นระดับเดียวกันกับอันแรกนะคะ ประมาณนี้นะคะทำไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็จะได้2ชั้นแบบนี้นะคะ ทุกคนจากนั้นเราก็จะมาทำไส้ตรงกลางนะคะ ตัด แล้วก็ใส่เข้าไปให้พอดีแบบนี้นะคะ ทำการทากาวตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ประมาณนี้ ค่ะต่อไปเราต้องการเพราะว่าตรงนี้มันจะต่ำนะคะ เห็นไหมคะมันจะต่ำเราต้องการให้สูงกว่านี้นะคะเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะแบบนี้เราทากาวแล้วก็เสียบขึ้นไปหลายๆชั้นนะคะทุกคนเพื่อที่จะให้สูงแล้วก็เราจะเอาพวงมาลัยไว้นะคะตรงกลางนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีเศษที่เราตัดอันเล็กๆไว้แบบนี้นะคะที่ตัดจากเหลือจากอันนี้นะคะเราก็จะมาทำเสริมความแข็งแรงตรงกลางตรงนี้นะคะโดยการที่ทำแบบนี้นะคะ ทุกรอบด้านเลยนะคะ ก็จะใส่กาว เหมือนเดิมค่ะ เสริมความแข็งแรงให้กับตรงกลางนะคะ โอเคค่ะทุกคน โครงของกระทงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตกแต่งด้วยดอกไม้กันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ กระทงเสร็จแล้วนะคะ นี่นี่นี่ หน้าตากระทงของเรานะคะทำจาก กรวยไอศครีมนะคะทุกคน นี่ เสร็จแล้ว ไปค่ะ ไปลอยกระทงกันค่ะ นี่ อย่าลืมไปลอยกระทงกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ ไปก่อนละค่ะ